AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ AiSarn คาเฟ่เย้ ก็ ทดลองเปิดร้านมาน่าจะได้สัก สี่ห้าวันแล้วนะครับมีการโปรโมทนิดๆหน่อยๆแล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม Merry Christmas and Happy New Year วันนี้ผมจะมาคุยอะไร คุยเรื่องนี้เลยครับ นี่เป็นภาพผลงานทั้งหมดของผมนะครับผมเป็นภาพ stock photo ที่ผมส่งขายกับต่างประเทศอยู่ ก็น่าจะเป็นรายได้หลักของผมณตอนนี้นะครับเพราะว่าผมอย่างที่บอกครับผมมีรายได้หลายทาง หนึ่งในทางนั้นก็คือผมถ่ายภาพสต็อกแล้วก็ทำทำภาพสต็อกส่งขายต่างประเทศครับอันนี้จะเป็นผลงานการสร้างขึ้นมาด้วย Photoshop ขึ้นมานะครับผม วาดขึ้นมาด้วย Photoshop ต่างๆประมาณนี้ครับแล้วก็เป็นงานเสริมไอเดียอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ Merry Christmas Happy New Year อันนี้ก็จะเป็นภาพ เอ่อ Merry Christmas เอ่อตุ๊กตาหิมะแล้วก็อันนี้เป็นก้อนเมฆนะครับผมเป็นรูปตุ๊กตาหิมะ อันนี้เป็นผลงาน ต้นคริสต์มาสครับโดยเอาแต่ละกิ่งอะครับมาต่อต่อต่อมาผสมกันมาแทรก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 ซ้อนซ้อนซ้อนกันจนกลายเป็นต้นคริสต์มาส อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสอีกแบบหนึ่งแล้วก็มี มีโคมไฟมีอะไรประดับประดาอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็น ลายกำแพงครับกำแพงสีขาวกับต้นคริสต์มาสสีแดงแล้วก็มีดาวด้วยอันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส ที่เป็นก้อนเมฆอันนี้เป็นไข่ ไข่คู่รักนะครับแล้วก็สวมหมวกซันต้า อันนี้ จะเป็นภาพกระดาษสีขาวสีขาวกับสีแดงซ้อนทับกันนะครับแล้วก็ทำให้มันตัดมาให้มันฉีกนิดหน่อยเพื่อให้มันเกิดเป็นมีเงาเงาขึ้นมาให้มันมี ความเป็นไอเดียของต้นคริสต์มาสประมาณนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น ลุงซันต้ากับกวางเรนเดียร์ของเขาที่ขี่ในยามค่ำคืนโดยใช้ ก้อนเมฆนะครับมาเป็นตัวสร้างงาน อันนี้ก็เป็นลูกโป่ง New Year ลอยอยู่บนท้องฟ้าก็เป็นตัวสร้างงานจาก Photoshop เหมือนกันนะครับ นี่คือผลงาน ผลงานการสร้างของผมจากการถ่ายจากการ สร้างงานด้วย Photoshop นะครับที่ไม่ใช่การถ่ายภาพ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆในเรื่องของ นี่ครับ นิทรรศการภาพโฮโฮ ก็คือสมัยก่อนนะครับตอนผม ผมจบ ผมจบเอ่อ มหาลัยอะครับ ตรงราชภัฏอุตรดิตถ์อยู่เมื่อปี สี่สี่ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เข้ากรุงเทพแล้วก็ไปทำงานด้านเป็นโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยครับ ด้านโปรแกรมเมอร์ดูแลระบบดูแลอะไรต่างๆ แล้วมันมีความชอบส่วนตัวเรื่องหนึ่งก็คือผมชอบถ่ายภาพ หลังจากนั้นผมก็ซื้อกล้องถ่ายภาพก็ศึกษามันจริงจังเลยครับ จนกลายมาเป็น เอ่อรับรับสอนถ่ายภาพให้คนอื่น เป็นครูสอนถ่ายภาพอย่างเงี้ยครับ ก็เลยบ้าถ่ายภาพบ้าอะไรขึ้นมาจนสุดท้าย ก็ได้จัดนิทรรศการภาพโฮโฮขึ้นมา ที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ โดยจัดประมาณ เจ็ด วัน ก็จะมีเอาภาพของเพื่อนๆนะครับ ไปโชว์ ซึ่งภาพทั้งหมดจะถ่ายด้วยกล้อง digital compact ทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ โดยมี Lumix Panasonic เป็นเป็น partner ให้กับผมอะครับ หมายถึงว่าเป็นโต๊ะโผใหญ่ให้ทุนผมในการไปจัดงานอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น เอ่ออันเนี้ยเป็นเหมือน เหมือนนั่งเอ่อภาพนิทรรศการภาพถ่ายในตำนานของผมเลยที่ที่ผมเริ่มจากการถ่ายภาพด้วยกล้อง compact อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ นั่นคือนิทรรศการภาพโฮโฮภาพโฮก็หมายถึงเหมือนแกงโฮอะครับ ที่เอาภาพมายำยำรวมกันเหมือนกับภาษาเหนือที่แกงโฮก็คือเอาอะไรหลาย ๆ อย่างมารวมกันกลายเป็นโฮโฮแปลว่ารวมครับ เพราะฉะนั้น นิทรรศการภาพโฮก็คือนิทรรศการที่เอาภาพ เอ่อ digital compact ต่าง ๆ ของเพื่อน ๆ ทุกคนมารวมๆกันแล้วก็ไปจัดงาน แล้วก็มีหนังสือต่างๆ เกี่ยวกับการถ่ายภาพเยอะแยะไปหมดแล้วครับ โดยมี digital camera เป็นหลัก ใครที่ชื่นชอบการถ่ายรูป อยากจะมาศึกษา อยากจะมาอ่านหนังสือฟรีที่ร้านก็เชิญนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าที่ชั้นวางเนี้ยเพื่อนๆสามารถหยิบหยิบอ่านฟรีได้เลยถ้าชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ มาอ่านฟรีหรือมาพูดคุยกันในเรื่องถ่ายภาพก็ยินดีครับเพื่อนๆ มี มีอะไรบ้าง อ่า ผมยกตัวอย่าง composition อย่างเงี้ยครับ การจัดวาง compo ก็จะมีส่วนสำคัญมากๆ ที่ทำให้ภาพเราดูมีความน่าสนใจขึ้นอย่างเงี้ยครับ composition จึงมีส่วนสำคัญมากๆ ในการถ่ายภาพนะครับ ว่าจะทำให้ภาพเราดูดีขึ้นมาได้ยังไงจากภาพที่ปกติธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ ก็ทำให้เราดูดีขึ้นมาได้ หรือจะเป็นพวก digital camera digital camera ก็จะเป็น เป็นของฝรั่งนะครับ เขาก็จะมีเทคนิคการถ่ายภาพ แล้วก็เราก็จะได้ได้เห็นภาพต่างๆ เทคนิคต่างๆของของฝรั่งที่เขาถ่ายทอดมาอย่างเงี้ยครับทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องกล้องเรื่องอะไรต่างๆ ได้มากขึ้นประมาณนั้นครับ ผมก็เลย อยากให้เพื่อนๆ ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเหมือนผม ได้แวะมาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นความความชอบของผมก็คือผมอยากจะจัดนิทรรศการภาพของผมครับ ผลงานของผม ที่สะสมมาหมื่นกว่ารูปเกือบสองสามหมื่นรูปอย่างเงี้ยครับ ที่ถ่ายมาเป็นสิบกว่าปี ที่อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ไปถ่ายตามที่ต่างๆก็เดี๋ยวจะมีอันนี้ก็เกี่ยวกับ Merry Christmas and Happy New Year แต่เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเป็นภาพถ่ายในจังหวัดสุโขทัยของเราเนี่ยแหละครับเอามาเป็นแกลเลอรี่โชว์ผลงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นผมก็ จะอาจจะจัดเดือนเดือนหนึ่งเปลี่ยนภาพครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเป็นช่วงนิทรรศการช่วงนั่นไป ก็มุมนี้ก็จะกลายเป็นมุมในการโชว์ภาพของผมเป็นหลัก คือผมพยายามจะทำให้ห้องแต่ละมุมครับมีความหลากหลายในการถ่ายภาพ เพื่อนๆสามารถมาถ่ายภาพถ่ายมุมอะไรต่างๆของเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ไอเดียส่วนตรงเนี้ย เอ่อตู้ชั้นวางตรงเนี้ยครับ เอ่อมันเป็นไอเดียที่ผมกำลังคิดว่าผมอยากจะซื้อตุ๊กตา ตุ๊กตาเอามาใส่เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆใส่เต็มทุกชั้นอย่างเงี้ยครับแต่ต้องค่อยๆสะสมซื้อไปครับมันจะเป็นตุ๊กตา แต่ตัวเนี้ยก็จะมีกล้องดิจิตอล ทั้ง mirrorless อันนี้ mirrorless นะครับแต่ทุกตัวพังไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเอามา จัดเป็นตัวโชว์ให้เพื่อนๆดูอันนี้เป็น digital compact เป็นกล้องตัวแรกของผมเลยครับ Fuji FinePix หกห้าศูนย์ศูนย์ เอฟ ดี เป็นกล้องที่ กล้องตัวเดียวเที่ยวได้ทั่วโลกครับก็คือมีตั้งแต่ซูมใกล้ซูมไกล ถ่ายไกลได้อันนี้เป็น Panasonic Lumix ครับอันนี้เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งมอบให้ผมมาฟรีๆเลยเขาไม่ได้ใช้แล้วแล้วเขาก็เลยมอบให้ผม แต่สุดท้ายมันก็พังไปแล้วเหมือนกันครับเพื่อนๆอันนี้ นี่ก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก ที่พังไปแล้วเหมือนกันครับของ Acer ที่ผมซื้อมา ผมก็เลยเอามาทำเป็นพ็อปจัดวางไว้ก่อน เพื่อส่วนในนี้เป็น เป็นในงานของในหลวงอะครับ เป็นกล้องสำหรับเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะของในหลวงอะครับ เอ่อออมสินเป็นกระปุกออมสินที่เป็นรูปกล้อง ที่เวลาเราไปในงานในหลวงในหลวงท่านจะมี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 มอบตรงนี้ไว้ให้อย่างเงี้ยครับผมไปร่วมงาน เอ่อได้ไปร่วมกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละเกี่ยวกับของในหลวงเนี่ยแหละครับแล้วก็ได้ได้ของที่ระลึกพวกนี้มา เราต้องไปซื้อไปแลกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะในหลวงรอเก้าของเราครับท่านก็ชอบถ่ายรูปเหมือนเหมือนเหมือนเราเราเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ร้านของผมมุมนั้นก็จะเป็นโชว์แกลเลอรี่ของผม มุมนี้ก็จะเป็นคานขายสินค้าออร์แกนิกของผมทั้งหมดตอนนี้มีมีอย่างเดียวก่อนนะครับนั่นก็คือดินพร้อมปลูกนะครับราคาถุงละเก้าบาทเดี๋ยวในอนาคตก็จะมีสินค้าอื่นเกี่ยวกับด้านออร์แกนิกเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆครับจะทยอยมา ส่วนมุมนี้ ก็จะเป็นมุม เอ่อ moka pot ก็จะมีพวกกาแฟสดชาเขียวชาไทยอะไรพวกนี้ครับชงด้วยหม้อต้มโมก้าพอต ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นความชอบของเราส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ที่มีจัดเก็บระบบสมาชิกของเพื่อนๆเอาไว้อย่างเงี้ยครับถ้าใครสนใจอยากจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับส่วนลดแล้วก็เพื่อเป็นสมาชิกในการไปลุ้นรับของที่ระลึกต่างๆใน ในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในอนาคตแล้วก็จะมีตัวนี้ เครื่องปริ้นสีครับ ของ Canon Pixma ก็คือจะปริ้นภาพ photo อะไรต่างๆได้คมชัดมากแล้วก็สีสวยมากๆอย่างเนี้ยครับอันนี้ผมก็ดีไซน์เองปริ้นเอง ประมาณนี้ครับสีจะสดมากๆแล้วก็สวยอันนี้แผ่นละยี่สิบหกบาทปริ้นผ่านกระดาษ photo นะครับ ก็ผ่านเครื่องนี้เลย แล้วก็มีถ่ายเอกสาร เอ สี่ แล้วก็ออกแบบออกแบบออกแบบโบชัวออกแบบอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆอยากให้ออกแบบผมก็รับทำนะครับ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ในส่วนของการออกแบบแล้วก็การปริ้นซึ่งผมจะปริ้นได้สูงสุดอยู่แค่กระดาษ เอ สี่ ครับเพื่อนๆใหญ่กว่านี้ไม่มีเพราะผมไม่ได้เป็นเครื่องไม่ได้เป็นเครื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นก็จะถ่ายเอกสารได้สูงสุดก็ขนาดไซส์ เอ สี่ ซึ่งแผ่นละบาทถ้าถ่ายเอกสารสีหรือปริ้นสีก็แผ่นละหกครับ คร่าวๆประมาณนั้นเลย ก็ทุกๆอย่างที่ทำตอนนี้นะครับมันมันเกิดจากการทำในสิ่งที่เราชอบเป็นหลักเลยครับเพื่อนๆในเมื่อเราชอบอยู่แล้วก็เราก็ทำงานคอมพิวเตอร์ทำงาน stock photo ไปว่างๆอย่างเงี้ยครับไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีลูกค้ารายวันเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็เออ ได้เจอลูกค้าใหม่ๆได้พูดคุยได้เจอลูกค้าที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรอินทรีย์เรื่องผักสลัดเรื่องออร์แกนิกมานั่งพูดคุยมานั่งกินกาแฟมานั่งเสวนากันอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นความสุขของผมละ เพราะผมเป้าหมายของผมก็คือตั้งเป้าไว้อย่างนั้นเลยเล็กๆน้อยๆว่าเอออยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นแหละ ความฝันของผมก็คืออยากจะรวมกลุ่มเพื่อนๆรวมคนที่ชื่นชอบอะไรคล้ายๆกันมารวมตัวกันมาเจอกันมาพูดคุยกันมาดื่มกาแฟมาเสวนาสันสันเสเฮฮาอะไรกันอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับ คือประเด็นหลักของผมเลย โอเค คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วยครับวันนี้ประมาณนี้เลยครับ อ่ะนิดนึง ข้างหน้าก็จะเป็นผักสลัด มุมนี้จะถ่ายภาพสวยมากนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆจัดแสงดีๆแสงก็จะสวย ข้างหน้านี้จะเป็นผักสลัด ซึ่งจะมีตรงสวนนู้นด้วยสวนนู้นก็จะมีนะครับผักสลัด สวนของผมที่ปลูกไว้ตรงนู้นก็จะมีผักสลัดขายแล้วก็ ฝั่ง นู้น ก็จะมีผักสลัดขายแล้วก็ในบ้านของผมอีกครับข้างในบ้านนี้ก็จะมีผักสลัดรุ่นลูกขายอยู่ โอเคครับ AiSarn คาเฟ่เพราะลูกค้าคือเพื่อนสนิทที่เราให้ความสำคัญครับนี่คือสโลแกนร้านผม แล้วก็ผมรู้สึกอย่างนั้นกับเพื่อนๆทุกคนจริงๆโอเคครับวันนี้แค่นี้เลยครับสวัสดีครับ